สวัสดีครับ พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 50 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นพระที่ติดเหมามาในหลาย ๆ ครั้งนะครับ เหมามาไล่นานแล้ว แล้วก็เอามารวมๆกันไว้ แล้วก็เอามาทยอยลงนะครับ ก็เริ่มต้นองค์แรกนะครับ พระสมเด็จนะครับ เป็นเลี่ยมเก่านะครับ สภาพเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ สภาพใช้นะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ พิมพ์ชัดๆนะครับ ด้านหลังนะครับ คราบแป้งนะครับ แป้งที่ว่าจากตัวคนนะครับ ที่ว่าใช้แล้วมันถูไปถูมานะครับ มันก็จะเป็นคราบออกมานะครับ ครับ ใช้มาแล้วก็เก็บไว้นะครับ ไม่ได้เอาออกมาอีกนะครับ กลายเป็นว่าผิวฝุ่นจับนะครับ ตรงนี้เป็นห่วงเก่านะครับ พระสมเด็จพิมพ์พระประธานนะครับ องค์นี้คิด 1,600 นะครับ 1,600 พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์นี้ครับ จะทะลุขึ้นมานะครับ เกศจะสะบัดนิดๆทะลุขึ้นมานะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ รอยแยกของเนื้อนะครับ รอยยุบรอยหดนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อนะครับ จะมีเม็ดนะครับ เม็ดมวลสาร เม็ดแร่นะครับ ตรงนี้มีเม็ดดำนะครับ มาเม็ดเขียวนะครับ เม็ดสีเทา ตรงแขนนี่ก็มีเม็ดดำนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับ มีขุยครับขุย ฟูๆขึ้นนะครับ มวลสารเยอะนะครับ มีเม็ดดำนะครับ องค์นี้คิด350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ นี่ครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ เนื้อมันๆนะครับ นี่ครับเนื้อจะมันๆ มีเม็ดดำเม็ดเขียวนะครับ ต้องส่องดูดีๆครับอาจจะเจอ หลายมวลสารหลายตัวนะครับมีเม็ดแดงนะครับ ครับ บางทีกล้องซูมแบบนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับนี่มีเม็ดเขียวนะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ องค์นี้ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับตรงนี้350นะครับพร้อมส่งนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะครับ2469นะครับ ที่ระลึกในการ อะไรมองไม่เห็นเลย ปฏิสังขรณ์ อุโบสถนะครับ หลวงพ่อกั่นวัดพระญานะครับเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับแต่ไม่ทราบว่าย้อนออกมาปีไหนนะครับ เนื้อหาเก่านะครับนี่ครับ เหรียญนี้ผมดูเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ คิด 300 พร้อมส่งนะครับ องค์นี้ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญพระครูสิงห์ เดี๋ยวนะครับ มองไม่เห็นตัวหนังสือนะครับ พระครูสิงห์คิคุณธาดา ขอบกระบอกนะครับ ที่ระลึกในงานอุปัชฌาย์ ที่ระลึกอุปัชฌาย์วัดบ้านทวน หลวงพ่อม่วงนะครับ พ่อม่วงนะครับ ไม่เคยได้ยินนะครับ ท่านใดที่ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินนะครับ นี่ครับ เคยได้ยินแต่แหวนนะครับ แหวนหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับ นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เชื่อมทั้งหูห่วงนะครับ เชื่อมหูห่วงตรงนี้ แล้วก็เชื่อมห่วงตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เชื่อมห่วงตรงนี้นะครับ เนี่ยนี่ครับ เชื่อมเงินนะครับ ตัวหนังสือคมๆนะครับ ตาติดชัดนะครับ ซูมให้ดูครับ ติดปากติดจมูกนะครับ ตัวหนังสือติดคมชัดมากนะครับ เป็นเหรียญปั๊มขอบกระบอกนะครับ ครับ เหรียญปั๊มขอบกระบอก สวยๆอย่างนี้นะครับ ไม่แน่ใจเรื่องราคานะครับ ผมคิด 1,500 พร้อมส่งนะครับ องค์นี้ รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ มีคราบเบ้าติดนะครับ มีสนิมนะครับ คราบเบ้าติดดูครับ คราบดินเบ้านะครับ จะติดตามซอกนะครับ สาแดงขึ้นนะครับ ตรงเศียรนะครับ กับกลมแดงนี่ครับ ดูนะครับ สาแดงขึ้นนะครับ ดูครับ มีเม็ดแร่นะ สวยนะครับ สวย องค์นี้สวยนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ คิด 800 พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์รูปหล่อนะครับ มี ลงชาตินะครับ ด้านข้างเป็นรอยประกบนะครับ องค์นี้คิด500พร้อมส่งนะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ ดูครับดูเนื้อนะครับ มีสนิมขึ้นนะครับ เนื้อการหล่อนะครับจะเป็นจุดๆๆๆนะครับ ของหล่อโบราณนะครับ500พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นหล่อโบราณ องค์เล็กหน่อยนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ มีพายเงินนิดๆนะครับ องค์นี้จะมีพายติดพายเงินนิดๆนะครับ ทรงเหมือน หลวงพ่อกันนะครับ ทรงเหมือนหลวงพ่อกันนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นหลวงพ่อทองอยู่นะครับ วัดเกยชายเหนือนะครับ เกจิโบราณนะครับ เนื้อจะออกพายเงินนิดๆ เหลืองอมเขียวนิดๆนะครับ แล้วก็มีติดพายเงินหน่อยๆนะครับดูนะครับ มีรอยประกบนะครับด้านข้างครับ แต่งตะไบครับ มีนะครับนี่ครับ องค์นี้คิด800นะครับ800พร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจรายการไหนเนี่ย องค์ไหนนะครับ สามารถแคปรูปนะครับ ส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ เป็นหลวงปู่ศุขนะครับ หลวงพิมพ์รัศมีเม็ดบัวนะครับ นั่งบนเม็ดบัว5เม็ดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องชื่อพิมพ์อะไรนะครับ แต่พิมพ์สี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยแทบจะเป็นหลวงปู่ศุขเกือบทั้งหมดนะครับ สวยนะครับองค์นี้ ลงกล้องนะครับ เนื้อตะกั่วเก่านะครับ บัวเม็ดบัวชัดๆนะครับ รัศมีชัดๆนะครับ ยันก็ชัดนะครับดูครับ องค์นี้คิด1,500นะครับ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น หลวงพ่อ หลวงพ่อพวงนะครับ เหรียญหลวงพ่อพวงวัดเขากระโดนนะครับ แต่ไม่ทราบรุ่นไหนนะครับ เป็นยันต์แบบนี้นะครับ สภาพใช้มานะครับ ใช้ศึกมานะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ นะครับ ผมไม่ทราบรุ่นนะครับ เอาแบ่งปันนะครับ องค์นี้เอา 900 นะครับ 900 พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อทองแดงนะครับ หลวงพ่อท่านแก่นนะครับ น่าจะเป็นทางภาคใต้นะครับ พ่อท่านแก่นวัดทุ่งหล่อนะครับ นี่ครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ นะครับ รอยตะไบนะครับ งานหล่อคราบเบ้าคราบดินเบ้านะครับ เต็มนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ พิมพ์ทรงอ้วนล่ำนะครับ ครับ สวยนะครับองค์นี้ องค์นี้เอาแบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันกันเลยนะครับ 500 นะครับ 500 พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตานะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ องค์เล็กนะครับ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พิมพ์อะไรไม่รู้นะครับ แต่แบบนี้ที่เขาจะเล่นเป็นหลวงปู่เอี่ยมกันนะครับ ปิดทองมานะครับ ปิดทองหน้าหลังนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หายากนะครับ แบบเนี้ย สวยๆ อย่างเงี้ยหายากนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ ผมเคยมีอยู่แต่ผมไม่รู้เอาไปไว้ไหนนะครับ หรือว่าขายไปแล้วก็ไม่รู้ เยอะนะครับ แต่อันนั้นมันหน้าเดียวนะครับ นี่มันสองหน้า เอ้ย อันนี้มันมีหน้าแล้วก็มีด้านหลังนะครับ นะครับ มีมือ มีสังฆาฏิด้านหลังนะครับ องค์นี้คิด 500 นะครับ 500 พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ปิดตาจิ๋วนะครับ ปิดตาจิ๋ว ซูมเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ซูมนะครับ จาจิ๋วห้าเหลี่ยมนะครับ ไม่มีจานนะครับ ปิดตาจิ๋วนี่กรมหลวงชุมพรนะครับ เนื้อตะกั่วเก่านะครับ ครับ หล่อมาเก่าๆ เลยครับ โอ้ย เล็กนะครับ เอาไว้ให้เด็กน้อยแขวนได้นะครับ องค์นี้นะครับ แบ่งปันนะครับ แบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ ปิดตาเก่ากรมหลวงชุมพรนะครับ กับหลวงปู่ศุขนะครับ ปลุกเสกกันนะครับ คมชัดลึกนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ แบบที่ว่าคมชัดลึกนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะครับ ตะกั่วหรือชินตะกั่วประมาณนี้ครับ เอามาแบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันกันนะครับ วันนี้แบ่งปันนะ คิด 1,000 พร้อมส่งนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็จบแล้วนะครับ หมด วันนี้หมดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR code ตามนี้นะครับ สแกน QR code ตามนี้นะครับ สนใจองค์ไหนนี่สามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ นี่ครับ แคปรูปมาแล้วก็วงก็ได้ครับ ว่าจะเอาองค์ไหน แล้วก็ขอรูปเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ